ที่ริมน้ำน่านมีตัวหนังสือขนาดใหญ่ครับ ถ้ามองจากฝั่งศาลจังหวัด ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเห็นเจดีย์หลวงของวัดราชบูรณะ แล้วก็มีตัวหนังสือสวยงามครับ ออกแบบอย่างดี เขียนคำว่าพิษณุโลก มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยครับ นี่ครับ ผมหามุมกล้องให้นะครับ แล้วก็จบด้วยคำว่า City ครับ พิษณุโลก City เห็นตรงหลังตัว K แล้วก็มีต้นดอกคูณ ต้นคูณครับ สวยงาม เมื่อมองในภาพรวมจะเห็นพิษณุโลกซิตี้ ต้องข้ามฝั่งไปยืนมองมาจากทางศาลจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วจะสวยงามมาก นี่คือลำน้ำน่าน